ไม่รู้เกิดเรื่องอะไรกันทุกคน นี่รถตำรวจ รถตำรวจพี่น้อง นั่งเบิ่งหนังอยู่ บัดเทื่อนี้ได้ยินเสียงคือพลุน่ะนะ แม่เราดูหนังอยู่ได้ แม่ได้ยินเสียง แม่ในหูดีมากเลยนะ ก็คือเห็นไฟกระพริบสีฟ้ามาจากนั้น คือรถตำรวจ เราไม่รู้ว่ามีเหตุอะไรเหมือนกัน อันนี้คือนานแล้วเลยจ้ะ หมายถึงว่ามันนานแล้ว เบิ่งหนังจนจบแล้วจ้ะ เพิ่งมาเห็นว่า เออ เสียงที่เฮาได้ยินน่ะ เป็นเสียงมันอยู่หม่องนี้เองจ้ะ นี่ รถปี๊บๆ ตำรวจ <sighs> โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวดูข่าวก่อนว่า ยังสรุปไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวดูข่าวก่อนว่าเกิดอิหยังขึ้นเนาะทุกคน